สวัสดีครับวันนี้ช่องอยู่ช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับวันนี้มาดู อะไหล่มิโอนะครับ ตะเกียนตีนเสื้อ สิบห้ามิล เป็นรถของเจ้านนท์ดัมซิ่งนะครับ ปอกนอกเจ็ดสิบสี่นะครับ ลูก ซี บี อันนี้หกสิบสามมิลครับ เบิกใหม่ทุกอย่างนะครับของเจ้านนท์ดัมซิ่งครับ ฝานี้ทำมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอ แยงอีกนิดหนึ่งครับ เปิดไอดีเสียมาพร้อม
สูงหน่อย สูงหน่อยครับตากล้อง พกเอาไปเรื่อยถูกกันเหรอ ไปเรื่อย
โอลิง เบิกใหม่เกือบทั้งคันแล้วนี่ สลักกระเดื่องวาล์ว สะพานโซ่ สกินทองแดง สกินตีนเสื้อ โซ่ราวลิ้น เก้าสิบข้อ
ครับผม
ตัวกดสะพานโซ่ โอ้หลายอย่าง
ตาม
กระเดื่อง
วาง
อืม จัดหัวเทียน เป็นหัวเข็มด้วย ลูกปืนแคม เฟืองปั่นน้ำมันเครื่อง กระเดื่องวาล์ว หลักคือสูบไปปริมาณนะ ไปกินสองทองแดงสองแสนสองตัวนี่เปล่า ไปกินทองแดงแสนสองตัวบ่
ไม่รู้เขา
<laughs> ตัวเดียวนี่ก็เหลือเฟือจน
ซื้อมาให้สอง ซื้อมาผิดหรือเปล่า
ปกติต้องซื้อไอ้ตีนเสื้อ ทองแดงหนึ่ง ตัวนี้ไม่น่าจะใช้นะครับ ปะเก็ตเหล็ก ปะเก็ตฝา ใบแต่ง ตอนนี้กำลังวัด หัวลูกนะครับ ขนาด ทั้งคันมีแค่นี้ โอ้ฟังนี่จบ สกรูสกรูตั้งวาล์วนะ ตุ้ม สิบสี่กรัม นะครับทำการวัดนะครับ ไว้ว่าเสร็จแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามดูอีกทีหนึงนะครับรถของเจ้านนท์ดั้มซิ่งนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ